สวัสดีครับ เพื่อนพี่น้องที่รักทุกๆคนครับ วันนี้ เพื่อนร่วมทางจิตเวช ในหมวดหมู่ของความเข้าใจจิตเวชนั้นมาถึงภาคที่ 7 นะครับ ภาคที่ 7 ก็คือการเป็นปากเป็นเสียง การเป็นปากเป็นเสียงสำคัญอย่างไรครับ การเป็นปากเป็นเสียงหรือ Advocacy นั้นก็คือทำให้ดีที่สุดเท่าที่เราจะทำได้ เพื่อได้มาถึงสิทธิ์ที่เราสมควรจะได้รับ อันเป็นการแก้ไขสถานการณ์ส่วนบุคคล ส่วนสังคมที่ไม่สมเหตุสมผลและไม่ยุติธรรม นะครับ การเป็นปากเป็นเสียงนั้นจึง อาจจะมองคร่าวๆได้2ระดับ ระดับบุคคลปัจจุบันเกิดเรื่องราวมากมายที่เรียกว่าบูลลี่กันโดยเฉพาะในโซเชียล นะครับ การเป็นปากเป็นเสียงนั้นเราสามารถที่จะ เริ่มต้นได้ตั้งแต่ให้ความเข้าใจว่าการเจ็บป่วยทางด้านจิตเวชก็เป็นเหมือนโรคเบาหวานโรคความดันไข้หวัดนั่นแหละ ไม่มีใครอยากให้เกิดขึ้น ไม่มีใครอยากให้สิ่งเหล่านี้ มีขึ้นในครอบครัว แต่เมื่อมันมีขึ้นแล้วเนี่ยเราเองพยายามดูแลรักษาอยู่ แล้วก็ขอไม่ให้ผู้อื่นมาละเมิดสิทธิ์หรือมากลั่นแกล้งหรือมาดูหมิ่นหรือมาเลือกปฏิบัติกับเรา เราสามารถทำได้ นะครับ อย่างเช่น ในกลุ่มทำงานกลุ่มหนึ่งมีการเลือกปฏิบัติที่ละเมิดการจ้างงานอย่างเงี้ยเราก็สามารถที่จะเป็นปากเป็นเสียง โดยวิธีการสันติที่เราไม่ลงไปทะเลาะเบาะแว้งแต่ให้หน่วยงานที่มีส่วน ดูแลรับผิดชอบเนี่ยท่านเข้ามาตรวจสอบแก้ไข อย่างนี้เราก็สามารถจะทำได้นะครับหรือในระดับที่2ระดับสังคม นะครับอันนี้ภาคปฏิบัติเลยสำหรับ พี่ๆน้องๆลูกหลานหรือเพื่อนๆ ที่ยังต้องเรียนหนังสืออยู่ นะครับ หรือทำงานอยู่ยกตัวอย่างในเรื่องการเรียนเนี่ย เราสามารถที่จะให้ผู้ดูแลหรือคนใกล้ชิดเนี่ยเข้าไปเชื่อมโยงกับโรงเรียนเพื่อให้ความเข้าใจว่าน้องตอนนี้อยู่ในสภาวะ การดูแลฟื้นฟูทางด้านของซึมเศร้า หรือจุดๆๆอื่นๆอยู่นะครับก็อยากจะขอความเห็นใจและร่วมมือกับทาง โรงเรียนคณะครูผู้ปกครอง ที่จะเปิดโอกาส ให้ น้อง ร่วมใช้ชีวิตอยู่ในสังคมการเรียนร่วมกับเพื่อนๆได้ นะครับแล้วถ้ามีสิ่งไหนที่เห็นว่า มีอะไรที่ผิดปกติสามารถจะสื่อสารกลับมาโดยตรงได้ที่ผู้ดูแล หรือ คนรักคนสนิท ที่ ให้การสนับสนุนกับผู้ฟื้นคืนอยู่ เหล่านี้ก็เป็นการช่วยให้เขากลับไปสู่สถานศึกษาได้ด้วยความมั่นใจและเราแวะไปเยี่ยมเยียน กับผู้เกี่ยวข้องเป็นครั้งคราว นะครับหรือในส่วน ลูกๆหลานเพื่อนพี่น้องที่กลับไปทำงานแล้ว ก็สามารถสร้างความเข้าใจกับหัวหน้างาน กับผู้บังคับบัญชาให้เข้าใจว่า ถึงแม้ว่าการเจ็บไข้ได้ป่วยที่เรามีอยู่ มันจะเกิดขึ้น แต่มันก็เป็นเหมือนกับโรคภัยไข้เจ็บอื่นๆ เรายังมีความตั้งใจที่จะกลับมาปฏิบัติงานทำหน้าที่อย่างเต็มกำลังความสามารถที่เรามีอยู่ณขณะนั้น ขอให้ท่านโปรดได้เข้าใจ และเราสามารถที่จะอธิบายอาการพื้นฐานของโรคนั้นๆให้ผู้ใหญ่หรือผู้บังคับบัญชาในหน่วยงานทราบได้นะครับ อันนี้ก็เป็นคำแนะนำที่เราทำงานร่วมกันกับลูกๆหลานที่เรียนหนังสืออยู่ แล้วก็เพื่อนพี่น้องหลายๆคนที่ทำงานอยู่ แล้วก็พบว่าการที่เราสื่อสารแบบนี้เป็นปากเป็นเสียงแบบนี้ทำให้เขาสามารถกลับไปเรียนทำให้เขาสามารถกลับไปทำงาน ได้ อย่าง ปกติ นะครับ แล้วการแก้ไขปัญหาเหล่านี้มันไม่ใช่ทำครั้งเดียว เสร็จถาวรตลอดทั้งปีทั้ง3ปี5ปี แต่มันเป็นเรื่องที่เราจะต้องติดตามผลและคอยประคับประคองกัน บางครั้ง ถ้ามันจำเป็นและมีอาการกำเริบก็อาจจะขอทางโรงเรียนหรือขอทางที่ทำงานหยุดเป็นช่วงๆเท่าที่เหมาะสมนะครับ นั่นแน่นอน ถ้ามันจะมีอะไรที่กระทบจากการทำงาน เราก็ต้องมีการทำแผนสำรองไว้ อย่างเช่น ขอรับงานที่มันเหมาะสมกับเรา ขอลงจำนวนหน่วยกิตที่มันเหมาะสมกับเราในการเรียน นะครับ ชีวิตเป็นการเดินทางระยะยาว ไม่ได้แข่งรู้แพ้รู้ชนะกันในวันเดียว สัปดาห์เดียว เดือนเดียว หรือปีเดียว นะครับ ที่สำคัญคือเมื่อเราล้มแล้ว เรามาดูแลกัน ส่งเสริมกัน สนับสนุนกัน ให้ลุกขึ้นมาใหม่ได้เสมอ นะครับ คนที่สำเร็จและมีความสุขในชีวิตนั้น ไม่ใช่เพราะเขาไม่เคยเสียใจ ไม่ใช่เพราะเขาไม่เคยล้มเหลว แต่เป็นเพราะ เมื่อล้มแล้ว เขาจะรวบรวมแรงกายแรงใจลุกขึ้นมาใหม่ พร้อมกับสิ่งที่ล้มไปนั้น ฉวยโอกาสเรียนรู้จากมันให้เกิดประโยชน์ และนั่นคือสิ่งที่เพื่อนเสริมสร้างชีวิต Peer Support นะครับ เพื่อนร่วมทางจิตเวชจะขอ อุทิศตัวอยู่เป็นกำลังใจกำลังสติปัญญา ก้าวไปกับเพื่อนพี่น้องทุกๆวัน ทุกๆวันสู่การฟื้นคืน สุขภาวะนะครับ ขอให้มีความสุขอยู่กับปัจจุบันขณะ สวัสดีครับ